ตอนนี้ เรือน่าจะลอยล่องอยู่กลาง อ่า แม่น้ำ กลาง at the sea แล้วนะครับ กลางมหาสมุทรแล้ว ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนแล้วนะครับ ดูโชว์ขึ้นเสร็จนะ แล้วก็ ออกมาเดินสำรวจเรือนะครับ ช่วงกลางคืนสวยงามมาก มันจะเป็นสี สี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 อะไร สีม่วง สวยจริงๆ บันไดครับ บันไดเพชร สวยมาก ยอมรับสวยนะครับ กลางคืนนะสีสดใสมาก สวยงาม เรือ mscbellissima นะครับ เบสอยู่ที่โตเกียว ถ้ามีโอกาสนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวสนุก ตื่นเต้น อลังการงานสร้าง ขั้นบันไดก็ทำเป็นคล้ายๆกับเพชรเลยนะ diamond diamond ที่อยู่ บันไดเลย อลังการจริงๆ <laughs> โอเค